ที่ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นายรัฐพลธุรพันธ์ ในอำเภอก้าวเลี้ยว นางสาวนิสมาคำอิน ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง นายขนองศรีสิทธิ์เกษตรอำเภอก้าวเลี้ยว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนขยายผลศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ได้เล็งเห็นถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของเกษตรกร รวมทั้งประชาชนในทุกสายอาชีพ ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามศาสตร์พระราชา โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำรงชีพแบบเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนขยายผลศูนย์การเรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น ณ บ้านสวนกล้วยบึงหลวง โดยการนำต้นกล้าพืชผักสวนครัว และเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว มามอบให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการศึกษา ค้นคว้า แลกเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินชีวิต ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางอาหารและปลอดสารพิษ และที่สำคัญเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยความพอดี พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี และรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี อัมพล จับสอนทิพย์ รายงาน